ในหมวดของ pending order เราจะออกออเดอร์ที่ตรงไหนดีนะครับ ให้เรามาดูกันที่ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ กดเครื่องหมายบวกนะครับ ที่เดิมเลยเหมือนที่เราออก buy sell ตามปกตินะครับ พอเรากดเครื่องหมายบวกเข้าไปนะครับ เราจะเห็นคำนี้ครับ market execution นะครับพอเราเจอคำนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราคลิกเลยครับ จิ้มเข้าไป เราจะเจอคำว่า buy limit sell limit buy stop sell stop นะครับ สมมติว่าผมต้องการ buy limit นะครับ เราต้องการ buy limit เราจะต้องใส่ราคาที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะ buy limit ที่เท่าไหร่นะครับ ผมขออนุญาตไปดูกราฟสักครู่นะครับ buy limit สมมุติว่า 0.83870 แล้วกัน ผมเข้ามาใหม่นะครับ buy limit นะครับ 0.83870 นะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วเราก็ใส่ stop loss นะครับ stop loss แน่นอนต้องอยู่ข้างล่างนะครับ เราใส่ 0.81870 ก็ได้นะครับ แล้วก็เราก็ใส่ในส่วนของ TP แล้วก็ Take Profit กันต่อไปก็คือ 0.8 โทษทีครับ 0.8 ต้องมากกว่าเดิมถูกไหมครับ 0.88870 แค่นี้ก็ได้ครับ แล้วก็กดคำว่าส่งไปเลย แค่นี้ก็จะถูกต่อคิวแล้วก็ออกคำสั่งแล้วนะครับ ทุกอย่างก็จะมาอยู่ในนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหม buy limit ก็จะขึ้นมาแล้ว แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนของ TP แล้วก็ SL ให้กับทุกคนด้วย ก็ขึ้นอยู่กับว่าทุกคนจะใช้คำสั่งไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับในเรื่องของ buy limit sell limit buy stop sell stop ตรงนี้ทุกคนสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ แต่มันจะยากกว่า PC นะครับ ยากกว่าการเทรดในคอมแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าเราสะดวกนี้นะครับ เราก็ต้องปรับให้มันคุ้นชินแค่นั้นเอง โอเคนะครับ